โอ้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ หัวหน้าจรดทำอะไรวะ ทำไรหัวหน้าจรด โอ้เด็กน้อยไปทำอะไรน่ะ เอา โอ้เปิดน้ำแล้วครับทุกคนเปิดน้ำแล้ว นายจรดเปิดน้ำแล้วโอ้ เปิดน้ำลงแล้วครับ ไหนไปดูหน่อยครับ โอ้ โอ้น้ำไหลเต็มเลยครับทุกคน เออโดดแล้วโดดแล้ว <laughs> โอ้ ทำอะไรเนาะ เอา อือ น่าจะ โอ้ โอ้เอ็งทำอะไร <laughs> เปื้อนหมดเลย โอ้ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก โดดดิโดดดิเออเออ โอ้ โอ้โคตรลึก โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับปล่อยน้ำลงครับทุกคนจะมาเอาดินตรงนี้ด้วย โอ้ เป็นทหารนี่ นี่ฮะปล่อยน้ำลงนะครับทุกคน ไม่มีน้ำแล้วตรงนี้ <laughs> เนี่ยเปิดน้ำครับทุกคน เปิดน้ำลง โอ้ ไหนเอ็งชื่ออะไรนี่
ชื่อเบียร์
ชื่อเบียร์โอ้ชอบเล่นน้ำบ่ ไหนโดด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 ดิโดดดิ ไหนโดดให้ดูหน่อยเอา
อยากโดนกระโดด
มึงดูปลากุ้งกระโดดเพียบเลยเห็นไหมมันกระโดดเหมือนกันนั่นน่ะ
ไหนกระโดดดิเอาเอา เออ อ้าว โอ้ โอ้ลงมาเยอะเลยครับน้ำครับ ปล่อยน้ำลงแล้วครับจะขุดตรงนี้ต่อ โอ้ ไม่ลึกครับไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึก ลงไปเหยียบได้เลยครับตรงนี้ ไล่น้ำครับไล่น้ำ โอ้ มีแต่ขี้โคลนครับตรงนี้ เต็มสระพอดีครับเต็มสระพอดีสระลูกเล็กพอดีเลยครับ เอา โอ้ เอาน้ำออกแล้วครับเออ ไหนอีกสักรอบดิอีกสักรอบดิอีกสักรอบไหม เร็วเอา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 เออ ว้าเอาไปแล้วครับเออเออมีแต่มีแต่ทหารแถวนี้มีแต่ทหาร ยับเลย โอ้ โห โอ้มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> เปื้อนหมดแล้ว นี่ฮะ เปิดน้ำแล้วครับทุกคน น่าจะขุดตรงนี้ได้ เนี่ย เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับหกล้อก็จอดรอกันครับทุกคนรอเปิดน้ำ รอเปิดน้ำครับ อ่ะแกทำอะไรจ้ะ โอ้ เดินเล่นกันครับ เดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อน เอาวิดน้ำครับวิดน้ำเออ วิดน้ำออกก่อนมีแต่โคลนมีแต่โคลน เนี่ยเล่นน้ำกันครับโอ้ <laughs> น่าจะเอา เออ อ่ะ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ เอาเอา
เจ้าขึ้นมาทางรูป ได้คนละบอก
<laughs> วิ่งวิ่ง เนี่ย เสร็จแล้วครับทุกคน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ว้ายให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับทุกคน